สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่จุด3ตัว2ตัวบนและ2ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่3ตัว2ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย4ตัวออก 9394 เลขท้าย3ตัวบน394 2ตัวบน94 เลขท้าย2ตัวล่าง40ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติซึ่งทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย4ตัวออก 1055 เลขท้าย3ตัวบน055 2ตัวบน55เลขท้าย2ตัวล่าง34และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ซึ่งทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.ครับรางวัลเลขท้าย4ตัวออก 8241เลขท้าย3ตัวบน241 2ตัวบน41เลขท้าย2ตัวล่าง31ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันเลยครับจากการนำเลขท้าย3ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก055มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี1 2 6 7ครับ1 2 6 7หลัก10ครับผมนำเลข5คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี3580ครับ3580และหลักหน่วยครับผมนำเลข5คำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1560 ครับ 1560 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยฮานอยในงวดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10 4 ตัว 3580 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 1560 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ3วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 3 1 3 5 3 6 3 0 5วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้5 1 5 5 5 6 5 0 8วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้8 1 8 5 8 6 8 0 0วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 0 1 0 5 0 6 0 8 ครับ 0 1 0 5 0 6 0 8 รวมทั้งหมด 16 ชุดครับเลขชุด 2 ตัวบน หวยฮานอยครับมาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรไหมครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะตัดจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ในตำแหน่งหลัก 10 ครับ 4 ตัวครับหลัก 10 4 ตัว 3580 ครับผมดึงเลข 3 ครับดึงเลข 3 ดึงเลข 8 วางหลัก 10 นะครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1560 ครับ 1560 ผมดึงเลข 1 ครับ ดึงเลข 1 ดึงเลข 6 วางหลักหน่วยครับ ผมนำหลัก 10 2 ตัวครับ 3 กับ 8 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 1 กับ 6 จะได้ชุด 2 ตัวบน จาก 16 ชุดครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนดังนี้ครับ 2 ตัวบนหวยฮานอยชุดเด่นที่สรุปจับคู่ได้นะครับมี 3 1 3 6 8 1 8 6 4 ชุดครับ 3 1 3 6 8 1 และ 8 6 4 ชุดมาลุ้นครับใน 4 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุด 3 ตัวบนครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ผมดึงเลข 2 ครับ ดึงเลข 7 นะครับวางหลักร้อยครับผมนำ2และ 7 วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ 3 1 3 6 8 1 8 6 ในชุด 3 ตัวบนหวย ฮานอยดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ 2 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดใหญ่ 3 2 3 1 2 3 6 2 8 1 2 8 6 7 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 7 3 1 7 3 6 7 8 1 7 8 6 รวมทั้งหมด 6 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นชุดเด่น 3 ตัวบนหวย ฮานอยครับมาลุ้นครับ 8 ชุดจะเดินตามสูตรไหมครับส่วนในชุดเด่นครับ ชุดเด่นใน 8 ชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นครับจาก 8 ชุดให้เหลือน้อยที่สุดครับชุดเด่นครับผมเน้นไปที่ 268 ครับ 286 ครับ ชุดเด่นเน้นที่ 286 ครับ ส่วนชุดรองครับ 731 ครับรอง 731 นะครับนี่คือชุด เน้นในชุดรองครับชุดเน้น 286 รอง 731 ชุด 3 ตัวบนครับส่วนในชุด 2 ตัวบนครับ 4 ชุดเด่นครับเน้นไปที่ 86 ครับรอง 31 ครับ รอง 31 ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองชุดเด็กไทย 2 ตัวบน ของหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อครับเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดออก 34 ครับ 34 นะครับหลัก 10 ครับผมนำเลข 3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ในงวดวันที่ 23 ครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 หลักหน่วยครับผมนำเลข 4คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย เลขท้าย 2 ตารางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 23 ครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 3580 ครับ 3580 ครับนี่คือเลขเด่นหลัก 10 และหลักหน่วยครับจากเป็นเลขสูตรที่คำนวณนะครับหลัก 10 4 ตัวครับ1 3 6 8 ครับผมดึงเลขนะครับผมดึงเลข 1 ครับดึงเลข 1 ดึงเลข 6 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 3580 ครับ 3580 ผมดึงเลข 3 ครับดึงเลข 8 ครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 นะครับ 2 ตัวครับ1กับ6จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 3 กับ 8 จะได้ชุด 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 1 3 1 8 6 3 6 8 ครับ 4 ชุดครับ 1 3 1 8 6 3 และ 68 ครับนี่คือชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยครับใน 4 ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นที่ 18 ครับเน้นไปที่ 18 ส่วนชุดรองไปที่ 63 ครับ 63 ครับนี่คือชุดเด่นและชุดรองเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเป็นเลขเด่นที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมี 31 36 81 86 13 18 63 68 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัว มาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP กันเลยนะครับ มาลุ้นครับใน 8 ชุดเด่น ซึ่งเดินดีมาตลอดจะเดินหรือไม่ในงวดวันที่ 23 ครับ ส่วนชุดเน้นครับ 3 ตัวบนครับเน้นที่ 286 ครับ 3 ตัวบนเน้น 286 2 ตัวบนเน้น 86 ครับ 2 ตัวล่าง 18 ครับชุดเน้นครับ ส่วนชุดรองครับ ชุดรอง 3 ตัวบนเน้นไปที่ 731 ครับ 731 รอง 2 ตัวบนเน้น 31 ครับ รอง 2 ตัวล่าง 13 ครับ นี่คือชุดเน้นและชุดรองชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับ ส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นที่เลข8ครับวิ่งล่าง เน้นที่เลข1จับคู่อีกชุดหนึ่งได้ 81 ครับ นี่คือเลขเด่นนะครับหวยฮานอยในงวดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณนะครับ จะมาตามสูตร หรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ